โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผมซีเคครับทุกคนโอเคครับผมก็แบบว่า <laughs> ไม่ได้เจอกันนานนะครับโอเคครับคลิปนี้ผมก็จะกลับมารันวงการอีกครั้งนึงนะครับทุกคนไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่นะครับทุกคนผมก็จะมา โชว์ ID สุดกึ่มของผมนะครับทุกคนที่แบบหล่อหลอมมาอย่างดีกับไม้กับมือไม่ใช่หรอกก็เล่นมาสักพักนึงครับทุกคน โอเคครับแล้วผมพามาชมนิดนึงนะครับทุกคน ตัวก็มีอยู่ประมาณนี้ครับตัวก็ยังต้องขาดอีกเยอะนะครับทุกคนก็ เกียร์น่าจะต้องรอคริสต์มาสนะครับทุกคนผมไม่มีกระดิ่งสักชิ้นนะครับทุกคน มาดูตัวอย่างบาวล็อกกันนะครับบาวล็อกผมใส่เกียร์แบบนี้นะฮะ แล้วผมพาไปดูเกียร์ที่ผมมีนะครับทุกคน มีโดรนทั้งหมด5ชิ้นนะครับทุกคน แล้วก็มีช่องกลาง2ชิ้นที่เป็นแบบของดีนะแล้วก็ช่องท้ายครับประมาณนี้ฮะไม่มีกระดิ่ง สักนิดนะฮะทุกคนผมก็น่าจะต้องเปิดคริสต์มาสสัก 800 บี้ได้อยู่ครับทุกคนเพราะว่าผมอยากเปิดได้เกียร์เดือนนี้ไงก็อาจจะต้องตามล่านะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นโดนธาตุแสงนะครับทุกคนหรือถ้าไม่ได้โดนก็แบบได้อัพเกียร์ธาตุ7ดาวนะครับทุกคน โอเคครับความจริงผมมีตัวอีกนิดนึงนะครับทุกคนแต่ไม่ได้เอามาใช้นะครับทุกคน เพราะตัวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะให้พวกซากะไอตัวบินผมไม่เน้นสายตัวบิน นะครับทุกคนมีซากะอีกหนึ่งตัวนะใช้กะ ซากะ ชากะ ก็อันนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าแบบไอตัวใหม่เนี่ยที่เป็นสายพลังเนี่ย คารุโจนะครับกับไอตัวไอ้นี่ริวงูจิเคนนะครับว่าตัวไหนมันดีกว่ากันนะผมก็ใช้ตัวใหม่นะครับเพราะมันมี buff เดือนไงทุกคนมันก็จะลดแร่ไปอีกนิดนึงนะครับทุกคนตัวมันถือว่าเท่เอาเรื่องหล่อเอาการเหมือนกันนะครับทุกคน โอเคครับแล้วผมขอดูแบบ ตัว2ดาวที่ผมยังไม่เคยทำขึ้นเพชรนะครับยังไม่ได้5รูบี้นะตอนนี้ผมแม่งจะหลับแล้วตา อัดคลิปจะตาจะหลับ โอเคครับเหลือมีแค่2ตัวที่ผมเคยทำนะ มีลิงคัดไกมูนะครับทุกคนเราก็จะมาทำไอตัว2ดาวขึ้นไปรับรูบี้กันดีกว่า นะครับทำเป็นไอตัวนี้แล้วกันนะไอโล้น หลวงพี่โล้นเอ้าไม่ต้องทำเชดโดแบบมีของพร้อม ไปแล้วสายฟ้าน่าจะถูกย่อยทิ้งครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเราแบบไปลงทุนแบบทำคลิปซื้อ5รูบี้อย่างงี้ซื้อ5รูบี้แบบ เบิ่มๆไปแบบ PVP นะครับทุกคน นี่ครับเรารับไปเลย5รูบี้จากสะสมนะครับทุกคน ก็ใครแบบที่อยากหารูบี้ขาดตรงนี้ขาด1เม็ด2เม็ดอย่างเงี้ยก็มาทำกันได้ครับทุกคน ก็กบไอ้พวก2ดาวก็ไปแลกจากห้องทดลองกบแล้วนะครับทุกคน หรือถ้าแบบอยากได้กบง่ายๆหน่อยก็หากบพวก4ดาวนะครับแลกในกิวนะสุ่มเอาเฮ้ยครับเราไป PVP กันดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ลีกที่ เพชร2นะครับทุกคนผมไม่ค่อยได้เล่นนะเพิ่งกลับมาเล่นวันนี้เนี่ย ครับก็ตามสภาพนะก็น่าจะโดนตีกระหน่ำ summer sale นะครับทุกคนใครที่แบบ แวะเจอผมก็แวะมาทักทายกันนะครับทุกคนตีไม่ซีเรียสนะครับตีกันได้หมดเลยนี่ปืนแสงโคตรเท่บาวล็อก โคตรรุนแรงนะมีปืนนี้ คือแบบปกติแบบ พวกเกียร์น่ะมันไม่มีธาตุแสงมันมาแบบเฉพาะแบบรอบวิ่งไงไอ้พวกวิ่ง แม่งมาแบบนี้แม่งเกินไปพวกวิ่งคนก็เสียใจไปแล้ว เฮ้ยครับทีมนี้ผมน่าจะโดนเขาตบนะฮะเราก็จะรีทิ้ง เราสู้ไม่ได้เราจะไปสู้ทำไมฮะจริงไหมครับทุกคน โอ้ทีมนี้คอมโบตัดแร่ขั้นสุด 1 2 3 4 5 6ไม่ครับผมหนีละ คือแบบตอนยุคนี้มันยุคตัดแร่ไว้เพื่อนๆแม่งตัดแร่ของจริง ทีมนี้เราก็ต้องหนีนะครับอุ้ยแต่เมมินเขาไม่เลือกอัปเกรดธาตุนะถือว่าเสียของมากถ้าเป็นแบบอัปเกรดธาตุผมบอกเลยของจริง คือแบบระเบิดทีแบบหลังคาบ้านสั่น ทีมนี้ก็มีตัวบินนะครับทุกคนผมก็แม่งบินเยอะเหมือนกันนะ หรือว่าเราจะเอากันบินไปลงสนามดี เอาทีมนี้ก็มีตัวบิน ทีมไหนไม่มีตัวบินบ้างเลยพี่เอ้ย มีตัวบินแทบทุกทีมครับผมตอนนี้ ดูดีแต่ รู้สึกว่าระดับมันต่างแล้วผมขอลองเชิงหนาหน่อยแล้วกันครับทุกคน โอ้ยไม่ลองละหนีดีกว่า <laughs> แม่งระดับมันต่างกันเกินไปเว้ยเพื่อนๆ ทีมนี้ก็มีตัวบินอีกนะผมขี้เกียจเอาแบบหยิบตัวการบินมาใช้นะผมมีการบินแค่ไอตัวเซลลี่หิมะนะครับทุกคน แล้วลองกับทีมนี้แล้วกันครับทุกคนว่าจะเป็นไงแต่เกียร์เขาถือว่าสุดเอาเรื่องนะครับเกมควายควาย <laughs> ชื่อแม่งสุดยอดโอเคครับเรารีเลยด้วยทีมของผมสุดอ่อนทีมนี้นะฮะ ก็แรกจะหนักนิดนึงนะครับผมมี2ตัวที่ใส่เป็นกระเป๋านะครับทุกคนแม่งกระดิ่งไม่มีก็ต้องทำใจอะครับ ก็น่าจะโดนเขาระเบิดหรือเปล่า ไปครับผม ทีมเราก็พอแบบถูๆไถๆขอแบบจบเพชรหนึ่งทุกรอบก็พอนะครับทุกคนเราก็จะดองรูบี้นะ เอ๊ะเมื่อกี้แม่งพูดจะสุ่มอยู่ไหนจะดองนะครับพี่ต้องรอแบบ รอใกล้ถึงคริสต์มาสค่อยดองนะก่อน1 เดือนถึงคริสต์มาสอะไรเงี้ย <laughs> คือผมอยากได้ แบบ อยากได้แบบช่องท้ายนะครับทุกคนแต่ผมก็มีอัปเกรดธาตุอยู่นะธาตุไฟกับธาตุไม้ มันคือมันมีธาตุน้ำไงก็แบบอยากได้มาใส่ฟิตแล้วกันนะครับทุกคนถ้าได้มาก็น่าจะเกิดเอาเรื่อง เกมควายก็โดนผมตบไปนะฮะ โอเคครับเราไปอีกทีมหนึ่ง ถ้าผมพูดติดขัดขออภัยนะครับทุกคนผมแบบไม่ได้อัดคลิปนานจริง ทีมนี้แล้วกันนะครับทุกคนเราลองของเลยอะ แต่ตัวเขาสวยมากนะ9ดาวแม็กด้วย คือแบบถ้าเสียงเปลี่ยนไปขออภัยครับทุกคนผมใช้อีกแอปนึงนะในการอัดคลิปครั้งนี้แต่ก็น่าจะมีเสียงขลุกขลักเหมือนเดิมผมหาหูฟังดีๆไม่ได้ว่ะเพื่อนเพื่อนๆมีหูฟังไซส์ C แนะนำไหมฮะแบบมันเป็นของ Samsung นะ มันเป็นแบบเป็นสี่เหลี่ยมอะสายหูฟังอะ คือก็ต้องหาแบบนั้นฮะทุกคน คือผมมีอยู่อันนึงเว้ยแต่มันอัดแบบเรามีเสียงซ่าๆผมก็เลยไม่ได้ใช้ครับทุกคนผมยอมมีเสียงขลุกขลักแต่เสียงมันไม่ชัดกว่าก็น่าจะดีกว่านะ ครับทีมนี้เรากดออโต้ไปเลยทีมนี้เราชนะง่ายอยู่นะรู้สึกทีมเขา จะโดนผมกระทืบ ไปครับอุ้ยติดอนุวิทย์ไม่ยอมตายก็ดีนะ ก็ตัวต่อไปที่ผมจะปั้น9ดาวเนี่ยก็น่าจะเป็นบาล็อกนะฮะตอนนี้ก็มีกับ9อยู่0นั่นเองนะฮะไม่รู้จะได้ตอนไหนครับตอนนี้บวก1เพิ่งปั้นเมกุมินสุดโหดไป แล้วเขาครับเดี๋ยวเราอีกสตาร์ แบบมันเหลือคนพอดีฮะทุกคนมียมโลก โอเคครับลุยเลยเกียร์เขาถือว่ายังระดับพอๆกับผมอยู่เราก็จะซุย เลยลุยเลยไปครับผมยมทูตออกไป2ตัว นะครับอุ้ยทีมผมถือว่าผลักเอาเรื่องอุ้ยเขามีสล็อตด้วยเหรอผมลืมดู ตัวโกงประจำสามัญแม่งทีมผมมันโดนตัดแร่ ไม่เดิน ครับแต่ทีมเขาตายเราก็จะเรียกตัวออกนะ แต่ถ้าเขายืนได้ผมก็ไม่น่าไหวครับเพราะเขาตัดแร่ไม่รู้กี่ตัวนะ โอเคครับผมก็น่าจะชนะได้อยู่ครับทุกคนทีมนี้ คือตัวเขาไม่โดนออกมาเลยนะก็อาจจะโดนตัดแร่ของผมเหมือนกัน ตัดแร่ของผมมีแค่3ตัวนะครับทุกคนมีเซลลี่ไอดอลนะครับแล้วก็มีบาล็อกมียมทูต เรียบร้อยผมก็กระทืบเขาไป โอเคครับก็น่าจะชนะอยู่นะกูจะโดนสล็อตสตันหน้าหงายหน้านิ่งหน้าเหงยทั้งทีมเลยครับเจ้านี้ ดูดิดูเมกมินผม โอเคแม่งไม่ยอมจบสักทีเอ้ยเรียบร้อย ก็ชนะไป3ตาติดนะครับทุกคนถือว่ามันเอาเรื่องอย่างน้อยก็ขอจบเพชรหนึ่งแบบโกโก้หน่อยแล้วกันนะครับทุกคน